น้องๆนักศึกษาที่มาให้บริการก็คือลูกหลานของท่าน เพราะฉะนั้นท่านสามารถใช้บริการในศูนย์บริการของอาชีวศึกษาช่วยประชาชนได้ทุกจังหวัดนะครับ ในความพึงพอใจที่ผมได้สอบถามผู้มารับบริการและก็น้องๆนักศึกษารวมทั้งผู้บริหารนี่ทุกคนก็มีความสุขนะครับที่เห็นพี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย โดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาทุกคนก็บอกว่าเขาภูมิใจที่ได้ออกมาช่วยเหลือสังคมนะครับและก็ที่สำคัญคือเราจะภูมิใจมากที่สุดถ้าพี่น้องประชาชนได้มารับบริการและเราได้ช่วยเหลือให้ท่านได้มีความปลอดภัยในการเดินทางโดยสวัสดิภาพกับทุกคนครับขอบคุณครับการตั้งจุดบริการของเรานี่อาจจะหนึ่งเรื่องของการประชาสัมพันธ์นี่เราอาจจะต้องเพิ่มความเข้มให้พี่น้องประชาชนได้รู้ว่าเนี่ยนี่จุดบริการตรงนี้มีน้องๆนักศึกษาอาชีวะแต่จริงๆในการประชาสัมพันธ์นี่เราได้ทำประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าอยู่พอสมควรนะเราได้ทำประชาสัมพันธ์ไปตามสื่อต่างๆ ว่าเราจะมีศูนย์บริการ แต่เข้าใจว่าพี่น้องประชาชนอาจจะมีเวลาจำกัดหรือเร่งรีบ หรืออาจจะใช้บริการในหลายจุด แต่เราเรียนว่าวันนี้ ถ้าดูจำนวนสถิตินะครับหลายจังหวัดนี่ก็มีจำนวนมาก อาจจะอยู่ในที่ตั้งผมมองนะหนึ่งเราอาจจะต้องพิจารณาที่ตั้งว่า ในช่วงขาลงกับขาขึ้นหรือขาไปกับขากลับเนี่ยอาจจะต้องตั้งอยู่คนละจุดกัน เราจะมองว่าจุดที่ประชาชนเดินทางผ่าน เช่นเส้นที่ร้อยเอ็ดเนี่ยอยู่ฝั่งนี้อาจจะเป็นจุดขาลง แต่พอขากลับเนี่ยก็เดินฟังอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ยเราอาจจะต้องปีต่อไปเราอาจจะต้องปรับเป็นทั้งขาขึ้นทั้งขาล่องอะไรเนี่ยต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้คืออันที่สองอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการบริการ แต่สำหรับความ คาดหวังความภาคภูมิใจเนี่ยผมมองว่าประชาชนที่มารับบริการทุกคนเนี่ยเราสอบถามและมีความพึงพอใจในการบริการของน้องๆอาชีวะเป็นจำนวนส่วนใหญ่บอกว่าพึงพอใจครับ แต่เราต้องปรับในเรื่องของจุดที่ตั้งหรือการให้ประชาชนได้รับรู้ไว้มากขึ้น ในปีต่อไปฮะ
เลยวิทยาลัยเทคนิคร้อยเอ็ด ทุกท่านพร้อมไหมคะ สถานที่เรายังไม่พร้อมสักครู่ค่ะ ทุกท่านพร้อมไหมคะ
ต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ 100 101
เดี๋ยวจะค่าเลยครับ
1 2 3
100 บาท
100 บาท
ค่ะ
ถ้าร้านส่งนะครับ
อาชีวะครับ
แต่ถ้าเป็นร้านทั่วไปก็
ครับผม
ถ้าชีวะค่ะ 4 5 6 ค่ะ
100 120 บาท แต่ถ้าไปเปลี่ยนก็ 140
ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
เป็นค่าแรงด้วย
ครับ
ขอเรียนเชิญ
อ๋อ ธรรมดาก็รู้จักน้องนักศึกษาค่ะบ่
เชิญครับคุณครูผู้ดูแล
แม่นค่ะ จะมาเปลี่ยนทุกเทศกาล
นะเรื่องศึกษาตลอดทั้งศูนย์นะครับเชิญครับ
แต่ว่าส่วนมากสิมาปีใหม่สงกรานต์บ่เคยมาจักเทื่อ บ้านหนูอยู่นี่
บ่
ค่ะ
เรา
ทางหนึ่งลงมาครับมา
ในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนี่
ศึกษาครับที่จิตอาสานะครับ
100 กว่าบาทเนี่ยเฮามีความคิดว่าจั่งใด
นะผมชุดจิตอาสาลูก
ก็ดีอยู่ค่ะ120 บาท เพราะว่าช่วงนี้มันหาเงินยาก จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นซอยในเรื่องของ
แม่นค่ะ ช่วยเหลือ
ค่ะ
ด้วยไหม
มีค่ะ มีทั้งตรวจเช็คสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วก็เปลี่ยนเช็คไฟสัญญาณในรถจักรยานยนต์
อืม อ๋อ ครับ ถ้าเขาสตาร์ทไม่ติดเราต้องเช็คไง
เราเอามาบริการปั๊บเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะเอารถเข้ามาทำการเติมน้ำยาแอร์เพื่อให้ในห้องส่งหรือในรถจักรยานในรถยนต์นี่มีการเย็นขึ้นกว่าเดิมค่ะ
ปกติน้ำยาเอเนี่ยมันก็มีตัววัดอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เรา ครับไป อ้าวมาให้เขาก่อน ไหน เจ้าของใหม่